ชมรมตะกร้อจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ขอบคุณบริษัทห้างร้านต่างๆที่เป็น ผู้สนับสนุนในทัวร์นาเมนต์นี้ ทางเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์และชมรมตะกร้อจังหวัดกาฬสินธุ์จะไม่ขอลืมพระคุณท่าน
เวลาครับ ต่อไปเป็นการแข่งขันในเซตที่สองอาลีบาบาได้เลือกส่งเจ้าที่
ขอบคุณครับ เชิญครับคุณหมอครับสัตวแพทย์นะครับ เชิญ ดูทีมชาติเตะครับท่าน
สองทีมพร้อมเริ่มศูนย์ศูนย์
ดูตะกร้อสายเฉือน ชิงชนะเลิศของคู่นี้ ปกติจะเป็นวันที่สามทั้งสองทีมเรียกตัวกับ สำนักครับ
อาลีบาบาได้แต้ม
ทหารอากาศสีแดง ทหารบกสีเขียวครับ วันที่สี่จะแข่งกีฬากองทัพ จังหวัดนครราชสีมาเป็นเจ้าภาพใหญ่ครับ
หนึ่งศูนย์
ทุกๆสโมสรจะมารวมกันที่จังหวัดนครราชสีมา พี่เก่งเตะโอ้โหลูกนี้
อาลีบาบาได้แต้ม
เตะกลางคอร์ดครับจะเอาให้ตายเลยการยกของน้องดำ ยกห่างไว้นิดหนึ่งพี่เก่งบอกเอาไปน้อง
สองศูนย์
พี่โน่ครับพรเทพวาปีสิริอดีตผู้เล่นทีมชาติไทยจับลูกขึ้นมาปักโอ้โห
โอเคได้แต้ม
กะใส่หน้าซ้ายน้องดำให้หายแวบ โดนตะข่ายนะครับ มาดูดาบแรก
หนึ่งสอง
ในคะแนนนี้ของน้องเก่งว่ายังไง จับลูกขึ้นมา ใส่เต็มภูตะวันเปิด โอ้โหพี่เก่งเปิดโอ้โห สุดยอดครับนี่แหละครับสีสัน
โอเคได้แต้ม
ท่านถึงรู้ว่า เดี่ยวในประเทศไทยในเหลี่ยมแปรข้ามฟรีไม่มีบล็อก หมายเลขหนึ่งของประเทศครับสำหรับลูกนี้สำหรับเก่งบ้านมะขามครับ
สองเท่า
พี่โน่ยกภูตะวันเตะโอ้ถูกบล็อก
อาลีบาบาได้แต้ม
ออกนะครับ โอ้ นานๆทีปีละครั้งเราจะได้ บริหารสายตาที่สะอาดสวยงาม ดูการเล่นที่หัก เหลี่ยมชิงไหวชิงพริบครับ
สองสาม
ของนักตะกร้อชั้นนำของเมืองไทย
อาลีบาบาได้แต้ม
ก็แจ้งท่านผู้ชมทราบนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้ไม่ใช่มาเตะฟรีๆนะครับ มาเตะทั้งเอารางวัลเอาถ้วย ยังได้ค่าตัวจากฝ่ายจัดอีนะครับไม่ใช่ธรรมดา นี่อย่างน้อยก็คนละห้าพันแล้วครับค่าตัว
สี่สอง
มาสองวันนี้ค่าตัวคนละห้าพัน เตะได้รางวัลเอาไปอีกต่างหากโอ้โห
โอเคได้แต้ม
วันที่สามครับเหลี่ยม แม่ข้างอีแย่งเจอกับเหลี่ยมเข่า
สี่สาม
โอ้สุดยอดวันที่สามผมว่าสนามแตกแน่นอน วันพรุ่งนี้ ฝ่ายเทคนิคสนามปรับสนามใหม่นะครับท่านประธาน ให้สถานที่ชมกว้างๆหน่อยท่านผู้ชมจะมาวันที่สามนี่ น้องดำเตะโอ้โห
อาลีบาบาได้แต้ม
ท่านผู้ชมครับดูการบล็อกของภูตะวันแกจะนอนมาบนหลังตาข่ายนะครับ การบล็อกที่ดีของตะกร้อคือนอนมาครับ
ห้าสาม
ผ่านยากครับถ้านอนมานี่ ใหญ่เสียเหลือเกินเก่งเปิดเขา ยกซ้ายน้องดำโอ้โห
โบเต้ได้แต้ม
แก้ไขครับปาดลงหลังพี่ฟูนิดเดียว ตอนนี้ป๋าโยก็ร่วมเชียร์
สี่ห้า
ด้านโน้นก็บาทาไร้เงาครับท่านนิรันดร์สุพิเศษ แอมี่เอมี่ครับจากเชียงใหม่ น้องปามี่นะครับจากเชียงใหม่กำลังไลฟ์สด แล้วก็ พี่โอ๊ต
ไป
วีรวัฒน์นะครับ
ลูกออกครับโบเต้ได้แต้ม ห้าเท่า
พิษณุพันธ์ทองคำยกขึ้นมาใส่ พี่โน่เปิด ยกไม้ภูตะวันเตะโอ้โห
อาลีบาบาได้แต้ม
บังเหลี่ยมนิดเดียวพี่เก่งบังเหลี่ยมน้องนิดเดียวเมื่อกี้นี่ไม่งั้นพิษณุจับขึ้นมาได้นะครับ พี่น้องเอ้ยแต่เห็นสี่คนนี่ไปเตะลำบากเขาไปหลอกกินจะไปหลงเหลี่ยมเด้อ
ห้าหก
เผานี้ไกล
เสียเหยียบเส้น อาลีบาบาได้แต้ม
เขาเจ้าต่อให้ในสนามหาโคตรห้องก็จะไปเตะสู่เขาก็ได้นะเอ้า จำหน้าจำตาดีๆถ้าไปลงไปเตะที่ไหนเป็นรอยลงกันนะพลห้อง เก่งครับผมว่า ก็ดูจากพี่โน่นะครับแต่พรเทพเนี่ย
เจ็ดห้า
แค่อดีตผู้เล่นทีมชาตินะครับเตะขนาดนี้ยังมาติดทีมชาติ หลุดไปแล้วครับยังเล่นดีขนาดนี้ เก่งเปิดซ้ายยกซ้ายน้ำดำ โอ้โห
อาลีบาบาได้แต้ม
คิดดีครับการจะเตะแต่หลังบล็อก หลังบล็อกของภูตะวัน เหลี่ยมเบาไปนิดเดียว ถ้าแต่ลงได้ก็เป็นแต้มนะครับนี่ เป็นการ ตัดสินใจบนอากาศ
แปดห้า
ภูตะวันยกลูกเสิร์ฟมาเก่งเปิดสบายยกอีกครั้งกลางคอร์ต โอ้โห
โบเต้ได้แต้ม
ตรงนี้เตะสวยครับเตะสวยลูกดำ นี่แหละครับ เยาวชนทีมชาติไทยสองปีซ้อนครับ พิษณุพันธ์ทองคำ
แปดหก
ตำแหน่งตำแหน่งหลักคือตัวเตะนะครับ เตะหลัก พี่โน่ยกขึ้นมาเสิร์ฟ
โบเต้ได้แต้ม
มาใส่พิษณุพันทองคำโดนตาข่ายครับ
ท่านผู้ชมครับท่านใดที่มี
เจ็ดแปด
เฟซบุ๊ก ครับ ท่านถ่ายรูปแล้วเชิญชวนให้มาดูตะกร้อวันพรุ่งนี้และวันมะรืนครับยอดไลค์ของท่านท่านจะแท็กใครก็ได้ครับมารับเสื้อหนึ่งตัวทันทีครับ
อาลีบาบาได้แต้ม
หนึ่งร้อย ถูกใจท่านแรกครับมารับเสื้อจากทีมงานได้เลยครับ ขอท่านถ่ายรูปแล้วเชิญชวน นะครับให้มาดูตะกร้อ นะครับวันพรุ่งนี้และวันมะรืนครับมารับเสื้อหนึ่งตัวครับจากทีมงานของท่านประธานสมหมายอัจบุรคำครับ
เจ็ดเก้า
หนึ่งร้อยถูกใจท่านแรกมารับเสื้อทันทีครับเดี๋ยวเชิญท่านอาจารย์มณีต่อไปครับ
ออก โบเต้ได้แต้ม
โอ้ลูกนี้พี่ภูตะวันน่าเสียดายครับยกก็สวยแล้วพี่โน่บอกว่ายกก็ กลมกล่อมแล้วแต่ทำไมน้องเตะออก
แปดเก้า
โอ้ไม่เป็นไรครับลืมไปครับเทียมยังเหลือ โอ้โหลูกนี้ใส่ขวาสุด
โบเต้ได้แต้ม
ใส่ขวาสุดพี่ภูครับลูกนี้ เปิดไม่ออกเลยครับพี่ภูสายศีรษะไปมายอมแล้วจ้า
เก้าเท่า
เสิร์ฟซ้ายอัดใส่หน้าขวาสุด พี่โน่จะทอนคืนหรือไม่ดูพี่โน่เสิร์ฟครับ เฉียดเน็ตมาพี่เก่งสบายเปิดพิษณุพันธคำเตะทั่วบล็อกครับ
โบเต้ได้แต้ม
สุดยอดสุดยอด คู่นี้ดูแล้วคลาสสิกครับสบายอารมณ์สบายตา เล่นกันแบบสวยงามครับ
เก้าสิบ
กว่าจะได้ชมแต่ละปีนี่แสนจะลำบากครับ อย่างพี่เก่งติดกีฬากองทัพก็ยังมาให้นะครับ เพราะว่า
โบเต้ได้แต้ม
เป็นคนที่รู้รู้บุญคุณนะครับท่านประธานสมหมายท่านก็อุดหนุนจุนเจือช่วยเหลือซึ่งกันและกันมาตลอดกับน้องเก่งภูตะวัน ก็ไม่ลืมพระคุณนะครับแสดงว่า
เก้าสิบเอ็ด
เป็นคนมีอนาคตครับสำหรับผู้ที่รู้จักสัมมาคารวะ สำหรับน้องทั้ง ทุกคนที่มาช่วยงานวันนี้นะครับ
โบเต้ได้แต้ม
เอาละครับ ทีมอาลีบาบาเริ่มแผ่วแล้วครับ ไม่รู้ว่าเตะมาสองแมตช์ซ้อนหรือเปล่าด
สิบสองเก้า
ู
อาลีบาบาได้แต้ม
หมวดเต้เริ่มจะจับทางได้แล้วครับ น้องเก่งและน้องดำไปเรื่อยๆครับ
สิบสองสิบ
จะมีเซตสามหรือเปล่าอยู่ที่หมวดเต้ เอาละครับเริ่มแตกแล้วพี่พี่โน่เริ่มแตกแล้วครับ
เต้ได้แต้ม
ไม่ไหวขอเวลานอกครับ
อาลีบาบาของแล้วนอก
คุณตะวันเราก็ขอเวลานอกนอกหน่อย ท่านผู้ชมครับนักตะกร้อเหนื่อยครับขอกำลังใจสักครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับนี่แหละคือยาชูกำลังให้กับนักเตะ ในสนาม ไม่ขออะไรมากมายนะครับขอแค่กำลังใจ และการเชียร์ที่มีสุภาพนะครับ สุดยอดเลยครับอนาคตเหล่านี้ คือกำลังของทีมชาติไทยยุคต่อๆไปครับ
จำดีครับ
ท่านจะได้เห็นเขาโลดแล่นอยู่บนคอร์ตตะกร้ออีกนานครับ ดับพิษณุพันธ์ทองคำ บุญคุ้มทิพวงศ์ ภูตะวันโสภา เขาจะโลดแล่นอยู่บนคอร์ตตะกร้อ อีกยาวไกลครับถ้ายังรัก กีฬาชนิดนี้อยู่นะครับ
สิบสามสิบ
สามแต้มแล้วห่างนะครับสามแต้มถือว่าห่างระดับนี้ พี่โน่เปิดซ้ายยกขวา โอ้โห
ผมตีได้แต้ม
อะไรอะไรก็ดีไปแล้วครับช่วงนี้ พี่ภูก็เริ่มอ่อนแรงนะมั้ง
สิบสิบสี่
หรือว่าดึงราคาไม่ทราบนะครับคู่นี้ อย่าลืมว่าเซตสามเสี่ยงได้ถึงห้าแต้มนะครับ
ผมตีได้แต้ม
เอาละครับ มีกำลังใจขึ้นมาแล้ว ทีมบอลเต้นะครับ ฉายาคืองูดินครับไปเรื่อย
ทีมอาลีบาบาขอเป็นตัวเปลี่ยนแล้วครับ
ๆลงมาแล้วครับตอนนี้อวิบอลลงมาครับ จากกฤษ วิจาราครับ
สิบสิบห้า
นี่ตัวเก๋าครับตัวเก๋า ทีมชาติปัจจุบันครับตัวนี้ลงมาแล้ว ลงมา
ผมตีได้แต้ม
พี่เก่งบอกว่าลงมาเลยพี่ ขอสู้หน่อยพี่เก่งบอกว่า ดูครับพี่ปอน ลงมาแก้ไขสถานการณ์เอาพี่โน่ไปพักแล้ว
สิบสิบหก
พันอากาศเอกครับผม จักริดวิชัยราชเสิร์ฟมาใส่กับพี่ดำดำยก เตะโอ้หายครับ
ผมตีได้แต้ม
เอาล่ะช่วงนี้ ไม่มีดึงไม่มีผ่อนไม่มีหย่อนไม่มีหยาด ใส่เต็มที่แล้วครับ
สิบเจ็ดสิบ
แต้มไปถึงเก็บแต้มแล้วครับ
ออก อธิบาลได้แต้ม
เรานั่งชมก็คงสมใจครับได้ดูเซตไทยเบรก หนังชีวิตหนังยาวนะครับสำหรับคู่นี้
สิบเจ็ด สิบเอ็ด
บุญคุ้มที่มวงใส่ซ้ายปัดยอด
อาลีบาบาได้แต้ม
โอ้โหน่าพลาดเลยนะ อิสตุพันทองคำ ภูตะวันก็เริ่มแท็กติกนะครับเหนื่อยขาอ่อนไปแล้วมั้ง นะครับ ทำงานหนัก เตะกับพี่ปั๊กกับพี่โบมาก็เหนื่อยแล้ว สู้สู้ไอ้น้อง พี่ปอนบอกว่าสู้สู้ เลือดทหารอากาศเราต้องสู้กับทหารบก วันที่สี่
สิบเจ็ดสิบสอง
วันที่สี่ก็ยังไปเจอกันอยู่นะครับ คู่นี้วันที่สี่ก็จะเจอกันที่โคราชครับ งานกีฬากองทัพนะครับ ปีนี้โคราชเจ้าภาพครับ บอลยกภูตะวันยอด
ดี อาลีบาบาได้แต้ม
เมื่อกี้นี้ก็เตะไปโดนบล็อกพี่เก่งนะครับแต่ยอดหลังบล็อก เหลี่ยมดีครับคู่นี้น้ำหนักทิศทางใช้ได้
สิบสามสิบเจ็ด
สิบสามสิบเจ็ดครับตามมาห่าง เก่งฉายเดียวครับโอ้โหดู
ดีครับ
ดูเหลี่ยมโดยพี่เก่งครับลูกนี้
คุณเต้ได้แต้ม
ในเรื่องของประสบการณ์เหลือเฟือครับสำหรับหมายเลขสอง
สิบสามสิบแปด
บนถนนสายเถื่อนครับ
ดี อาลีบาได้แต้ม
ลีลาเหลี่ยมก็เหลือลายสำหรับพี่ปอนครับจากกฤษ วิจารา ยังเล่นนะครับยังเล่นทีมชาติอยู่นะครับตัวนี้
สิบสี่สิบแปด ออก
ลูกออกนะ
เต้ได้แต้ม
ภูตะวันเริ่มอ่อนแรงนะครับช่วงนี้
สิบเก้าสิบสี่
เก้าสิบสี่ครับขออีกสองแต้มสำหรับหมวดเต้เซตนี้
ดี
โอ
เต้ได้แต้ม
้ นี่แหละครับลูกนี้เขาเสิร์ฟ ผมเห็นเก่งบ้านมะขามเสิร์ฟลูกนี้ที่ แฟชั่นไอแลนด์ครับงาน
อีกแต้มเดียวเกม
ชิงถ้วยสมเด็จพระเทพ
ยี่สิบสิบสี่
ลูกนี้แหละกลับมาชนะเลยครับลูกนี้เสิร์ฟ โอ้โหโดนบล็อก
โอเต้ได้แต้มยี่สิบเอ็ดสิบสี่เกมนักกีฬาเส้นหลัง
เอาละครับ
เปลี่ยนด้านครับ
ท่านผู้ชมครับได้ชมเซตที่สามครับปรบมือหน่อยครับท่านผู้ชม
ผลการแข่งขันในเซตที่สองทีมหมวดเต้ชนะด้วยคะแนนยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่นักกีฬาพักสองนาที
คุ้มแสนคุ้มคุ้มเหลือเกิน คุ้มครับคุ้มกับการมานั่งชมเราคอยคืนนี้ แต่ที่แน่ๆวันที่สามนะครับท่าน อย่าไปไหนผมแจ้งคู่ซุปเปอร์ไฟท์อีกครั้งหนึ่งครับ มวยก่อนเวลาคู่แรกครับ สิงห์จากอีสานล่างครับ แมวกับเต้ยจากร้อยเอ็ด เจอดาวรุ่งอีสานบนกาฬสินธุ์ครับ อากับแคมนะครับคู่ก่อนเวลา คู่ที่สองครับ จีนอุดร ให้กะลาพม่ามาล้างตาถึงกาฬสินธุ์ครับ ไฟที่แล้วเจอกันที่เชียร์รังสิต กะลาพม่าหาแต้มเดียวไม่ได้ครับ กลับมาพลิกแพ้ ยี่สิบเอ็ด ให้กับจีนอุดร เลยขอกับท่านประธานสมหมายบอกว่าให้ผมไปแก้จีนอุดรหน่อยครับผมอยากเจอ จัดให้ตามคำขอครับจีนอุดรเจอกับกะลาพม่า
และไปในการแข่งขันเซตที่สาม บนเต้เป็นฝ่ายส่งประจำที่
คู่สามครับกอเลี้ยค่ายพานเพชร เจอนาวิน โอ้โหสุดยอดคู่นี้ คู่ที่สี่
น้องกิมพร้อมเริ่มศูนย์ศูนย์
ชาไต้หวันเจอสารวัตรต้นนะครับ บัตรเป็นบัตรแล้วครับผม
ท่านผู้ชมครับ
อาลีบาบาได้แต้ม
นี่คือความมันที่ถือว่าสุดยอดที่สุดของเมืองไทยขอเสียงปรบมือให้กับทีมงานครับผมท่านปรบมือขอให้ร่ำให้รวยครับ